ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงสิบน้ำตกสวยน่าเที่ยวที่ต้องไปสักครั้งนะคะ หนึ่ง น้ำตกเอราวัณ น้ำตกสวย เปิดพิกัดน้ำตกสวยน่าเที่ยว สองห้าหกห้า แห่งแรกที่น้ำตกเอราวัณ ซึ่งจัดว่าเป็นน้ำตกที่คนไทยไปเที่ยวและรู้จักมากที่สุด เพราะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเอราวัณ จังหวัดกาญจนบุรี เดินทางด้วยรถยนต์จากกรุงเทพใช้ระยะเวลาเพียง สองถึงสาม ชั่วโมง หรือเลือกนั่งรถไฟไปชิวๆได้ feel ข้างทางไปอีกแบบ จะไป one day trip หรือนอนค้างคืนตามจุดกางเต็นท์ และที่พักรับรองของทางอุทยานก็มีให้เลือกหลากหลาย ซึ่งที่นี่จะมีน้ำตกทั้งหมด เจ็ด ชั้น แต่ละชั้นก็จะมีขนาดและระยะทางที่แตกต่างกัน สอง น้ำตกแม่ยะ น้ำตกแม่ยะหนึ่งในพิกัดของน้ำตกสวยน่าเที่ยว สองห้าหกห้า ซึ่งตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ บริเวณหน่วยพิทักษ์ที่อนสาม เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสูงประมาณ สองร้อยหกสิบ เมตร และจะแผ่กว้างขึ้นอีก หนึ่งร้อย เมตร ในช่วงฤดูฝนจัดว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของโซนภาคเหนือ โดยมีความสวยงามอลังการเทียบได้กับน้ำตกที่ลอซู ของจังหวัดตากเลยทีเดียว ซึ่งตัวน้ำตกจะมีลักษณะแบบขั้นบันไดไล่ระดับลงมาเป็นชั้นๆ ที่สวยงามมาก สาม น้ำตกกอหลวง น้ำตกกอหลวงเป็นน้ำตกหินปูนที่มีลักษณะเด่นอยู่ที่รูปร่างของหินงอก ย้อยใต้น้ำตกที่มีความสวยงามและเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมของบรรดานักท่องเที่ยว และน้ำสีฟ้าเขียวมรกตที่มีความใสจนเห็นพื้นข้างใต้ได้ค่อนข้างชัดเจน แนะนำว่าให้เอากล้องกับขาตั้งไปด้วย รับรองว่าได้ภาพสวยพร้อมอวดเพื่อนบนโซเชียลให้อิจฉากันเลยล่ะ สี่ น้ำตกบางแปน้ำตกสวย ไหนใครว่าภูเก็ตมีมีแต่ทะเลเอาปากกามาวง หลายคนมักจะนึกถึงเกียวขึ้นทะเลและหาดทรายสีขาวนวลมาเป็นอันดับแรก แต่ใครจะรู้ว่าภูเก็ตก็มีแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกสวยน่าเที่ยวสุดฮิตไม่แพ้จังหวัดอื่น เหมือนกันนั่นก็คือน้ำตกบางแป ณ อุทยานแห่งชาติเขาพระแทว เป็นน้ำตกที่มีขนาดเล็กมีความแคบกว่าน้ำตกทั่วไป ด้วยการกัดเซาะของสายน้ำบริเวณนั้น ทำให้เกิดเป็นช่องทางน้ำไหลเล็กๆ ให้มีพื้นที่พอสำหรับเล่นน้ำ ถัดจากน้ำตกก็มีสวนรุกขชาติ พร้อมพืชพันธุ์นานาชนิด ให้เราได้เสพบรรยากาศของพงไพรได้อย่างชิลๆ ห้า น้ำตกสีดิด ใครได้ไปเขาค้อต้องไม่ลืมที่จะแวะไปชมวิวเล่นน้ำตก สีดิดที่ตั้งอยู่บริเวณบ้านร่มโพธิ์ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นน้ำตกชั้นเดียวที่มีความกว้างใหญ่สูงตั้งงานอยู่ที่ระดับ สามสิบ เมตร และกว้าง ห้าสิบ เมตร มีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์โดยสามารถมาเยือนได้ตลอดทั้งปี และมีประวัติศาสตร์เคยเป็นที่พักพิงของกลุ่มคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ในอดีต หก น้ำตกโตนงาช้าง วกกลับไปที่ภาคใต้อีกครั้งกับน้ำตกโตนงาช้าง ซึ่งเป็นอีกน้ำตกสวยน่าเที่ยว สองห้าหกห้า มีจำนวน เจ็ด ชั้น คล้ายกับน้ำตกเอราวัณ โดยแต่ละชั้นก็จะมีชื่อเรียกและลักษณะที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ ชั้นที่หนึ่งโตนบ้า ชั้นที่สองโตนปิว ชั้นที่สามโตนงาช้าง ชั้นที่สี่โตนดำ ชั้นที่ห้าโตนน้ำป้อย ชั้นที่หกโตนฤาษีคอยบ่อ และชั้นที่เจ็ดโตนเม็ดชุน โดยจุดที่คนนิยมไปมากที่สุดจะอยู่ที่ชั้นสามน้ำตกโตนงาช้าง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อน้ำตกแห่งนี้อีกด้วย โดยจะมีลักษณะการไหลของน้ำของทั้งสองฝั่งมาบรรจบกัน คล้ายกับงาช้าง เจ็ด น้ำตกคลองลาน น้ำตกคลองลานเป็นน้ำตกสวยน่าเที่ยวที่เกิดมาจากยอดเขาสูงในบริเวณนั้น เป็นจุดรวมตัวของลำห้วยต่างๆประมาณห้าสาย บรรจบเป็นแหล่งน้ำกลางหุบเขา โดยน้ำตกคลองลานมีความสูงตรงส่วนหน้าผาลงมา หนึ่งร้อย เมตร และมีความกว้างประมาณ สี่สิบ เมตร และสามารถเล่นน้ำในแอ่งใต้น้ำตกได้อย่างชุ่มฉ่ำ แปด น้ำตกคลองจาก น้ำตกสวย แนะนำน้ำตกสวยน่าเที่ยวสถานที่ลึกลับที่ซ่อนอยู่ในเกาะลันตา เป็นน้ำตกขนาดกลางที่ตั้งอยู่กลางป่า โดยการจะเดินทางเข้าไปข้างในนั้นจำเป็นที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่นำทางโดยใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง มีความสูง ยี่สิบ เมตร สามารถแวะมาเล่นน้ำได้ตลอดทั้งปี ซึ่งบริเวณนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแวะเวียน เลยทำให้เป็นมุมสงบเหมาะสำหรับใครที่อยากพักผ่อนแบบส่วนตัวสุดๆ เก้า น้ำตกเหวสุวัต อีกหนึ่งน้ำตกสวยน่าเที่ยวที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากภาพยนตร์เรื่อง The Beach สองพัน ที่ตัวละครเอกอย่างริชฮาร์ดนำแสดงโดยลีออโนดีคาปิโล กระโดดจากหน้าผาลงไปในแอ่งน้ำทำให้ที่น้ำตกเหวสุวัตเป็นหมุดหมายของเหล่านักท่องเที่ยวนับตั้งแต่เป็นต้นมา โดยน้ำตกเหวสุวัตจะมีความสูงเพียง ยี่สิบ เมตร บริเวณรอบๆเป็นป่าไม้ร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่ายน้ำคลายร้อนในช่วงวันหยุดได้เป็นอย่างดี สิบ น้ำตกผิว น้ำตกปะโมกปักหมุด น้ำตกสวยน่าเที่ยว สองห้าหกห้า ที่สุดท้าย ใครอยากเที่ยวน้ำตกใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพขอแนะนำกับน้ำตกผิว ที่มีน้ำตกไหลลงมาตลอดปี แต่จะน้อยลงมากในระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ โดยเป็นน้ำตกขนาดกลางความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร สามารถเดินลัดเลาะแนวโขดหินเพื่อเข้าไปเล่นในแอ่งน้ำ ซึ่งมีปลาแหวกว่ายจำนวนหนึ่งมาให้เราได้ชื่นชม ซึ่งภายในก็จะประกอบด้วยเส้นทางศึกษาธรรมชาติ โดยต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้ง หากต้องการเดินทางและที่พัก จุดกางเต็นท์ต่างๆสำหรับการพักผ่อนตามอัธยาศัย จะขับรถยนต์ด้วยตัวเองหรือเช่าบริการรถตู้จากอำเภอเมืองก็ได้ โดยรวมแล้วค่อนข้างสะดวกและปลอดภัย เหมาะสำหรับการพาครอบครัวมาเที่ยวเล่นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็ขอจบคลิปสิบน้ำตกสวยน่าเที่ยวที่ต้องไปสักครั้งไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ